เห็นกระเป๋าที่จินสะพายไหมคะ
จินก็ชอบมากซื้อจากออนไลน์
แต่มันก็จะมีบางฟังก์ชันของกระเป๋าที่ไม่ได้ตอบโจทย์ชีวิตเขา
ก็เลยเป็นที่มาของการออกแบบกระเป๋าให้ตัวเอง
ก่อนที่จินเขาจะวาดเขาก็ list มาก่อนนะคะว่า
ในกระเป๋าใบเนี้ยเขาจะใส่อะไรบ้าง
แล้วฟังก์ชันของกระเป๋ามันตอบโจทย์ของที่ใส่ไปไหม
จินเขาวาดแล้วก็ลบวาดแล้วก็ลบอยู่หลายครั้งเลย
เพราะครั้งนี้มันจะไม่ใช่แค่วาดรูปแล้วก็วางลงบนกระเป๋าที่สำเร็จแล้วเหมือนที่เขาเคยทำมาก่อน
แต่มันคือการออกแบบกระเป๋าใบหนึ่งที่ต้องคิดถึงฟังก์ชันที่จะต้องใช้ด้วย
ว่ามันตอบโจทย์การใช้ของเราไหม เพื่อเพิ่มความน่ารักเขาก็เพิ่มโบแล้วก็ออกแบบเป็นไซส์ขนาดเล็กที่สามารถใส่กล่องดินสอ
แล้วก็พวกกระจก พวกลิป พวกหวีใส่ลงไปในนั้นได้
ภายในเขาก็จะออกแบบเป็นช่องๆที่มีขนาดเฉพาะไว้ใส่พวกของที่เขาจำเป็นต้องใช้
เช่น iPad แล็ปท็อป
ส่วนของมีค่าอย่างกระเป๋าตังค์ก็จะมีสายคล้องให้ติดกับกระเป๋าไว้เลย กระเป๋าที่จินออกแบบเสร็จแล้วนะคะ พอแบบเสร็จแล้วเราก็หาคนที่สามารถเย็บกระเป๋าใบนี้ขึ้นมาได้ ซึ่งแหล่งที่เราหาคนเย็บได้ เขาจะรับผลิตขั้นต่ำเป็นหลักหลายร้อยใบ ก็เลยบอกจินว่าผลิตไหม จินเอาไปใช้หนึ่งใบ ส่วนใบที่เหลือก็เดี๋ยวเราเอามาขายกัน แต่เราต้องหยุดชะงักเพราะว่าต้นทุนในการผลิตคือสูงมาก สิ่งที่จินวาดมันคือไอเดียคร่าวๆ ไม่สามารถใช้เป็น pattern ได้ แล้วฟังก์ชัน detail ต่างๆ ที่จินเขาคิดในหัว พอมาคุยกับช่างเราก็เพิ่งจะรู้ว่าบางอย่างมันออกแบบเพื่อให้ใช้ได้จริง ยากอยู่เหมือนกัน ก็เลยจำเป็นต้องพักโปรเจกต์นี้เอาไว้นะคะ แต่ถ้าวันหน้ามีโอกาสได้ผลิตกระเป๋าที่ออกแบบโดยจินขึ้นมาจริงๆ ตุ๊กกับจินจะเอามาให้ทุกคนดูแน่นอนค่ะ